หมานบ่หมานก็เบิ่งน้ำเราเด้อ หลายก็ดอกกระเดียน้ำ นี่ก็เย่ดีดีเด้ได้บ่ ปลากระแยงนี่ปลากระแยงพุ่น พุ่นบาทสามบาทสี่ มันบ่พุ่นบาทสามบาทสี่พุ่น เบิ่งแน่พุ่น เบ้ย สามตัวสี่ตัว ปลาคือมีแต่ขี้เงียแท้ พุ่นน่ะ เออ ไปแต่โยกขึ้นย่างแถบโอ้ยพุ่นน่ะ ปลาที่โถคือหมานแถยายเพ่นพุ่นน่ะ รัวรัวรัวอยู่ อ๋อตัวบักใหญ่เลย เบิ่งของยายบัดนี้ พุ่นน่ะหมานหมานหมาน อันนี้กับหมานคือกันนั่งดูผุนบื้ยบาทสามบาทสี่ มาผุน เบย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 เบิ่งของยาเพี้ยนเนี่ยผุน โดดออกก็มี คือเป็นยังสั้น ยกยก เมืองของยาย เออ พูดอ่ะโอ้โลลาโลลาขึ้นกันแล้วมะ ผมซิดเอาซิดเอาอยู่พุ่น มายกมายก ขี้ดินทราย พัดขึ้นมาหลายเบิ่งจะตื่นเบิดห่วยห้อง มีแต่ขี้ดินทราย มาโยกมาโยกกันแล้ว
ต้องงัดเอา ได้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 
ไปแต่โยกยากโพดเว้ยไปแต่หนักหนักโพดอันนี้มือ โยก
ยกยกยก
โอ้บุญน่ะมาที่เธอ เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ได้บ่ได้บ่บุญน่ะเอ้าปากคอปากคอ บุญน่ะปาดบุญน่ะเอามันโดดสองตัว ปาดที่เธอ ใส่ละเนี่ยตัก
สองโตสองโต
ปาดหมานว่า
บอกแล้วยายเดียวสะดุ้งลงได้ เอาขึ้นมาตัด
ตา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 
มามามา
คู่มัน หมานคู่หมานคู่ ก็ได้ปลาคอสองตัวโลดเว้ย
มาเด้อมาเด้อ
เอาตักตักกันเร็ว เจ้านาเจ้าใหญ่ ปุ่น
มาเด้อมาเด้อภาคสอง
อ้วน เฮ้ยยกบาทเดียวคือหมานแต่ว่าเป็นไง โอ้มันอยากออกกล้องมันอยากออกกล้อง เอาสิแล้วสิหลุดหลุดซะนะหลุดซะนะ
จะแข็งไปเลยดิบุ
จับดีๆเด้อ ลุดไปหายายสอนเด้อ
เด้อดีเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยตามครูแล้วมันมันมัน
ลุดไปหายายสอนมาได้เด้
มันเข้าสะดุ้งแล้วมันสิหลุดจังไดดูนี่กันได้เข้ากว้างอยู่นี่พี่ทางหลุดซะ ว่าตรงนี้มัน ที่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มันที่ มวนตัวกันมาถึง
เอาลงบัดนี้
โอ้พ่อใหญ่บังโยกได้ภาพสองเลยแบบ
เออ ยกเอกยกเอกเอาลง
โอ้ยเอาลงจากวันนี้
<laughs> หาทีละสองเลยนะเออเออเราบ่ยกทีละตัวเรามันยกทีละสองเลย
เบิ้ลด้วย
อืมจะคิดอีหยังได้นี่
โอ้ แค่จะสั่นไปเลยแบบ เออตรงนี้แค่นั้น อันโอ้ยอันนู้นยังไม่ได้ลงเลยไม่ต้องมาพี่ปล่อยเลย วานว่าห้องป่าไว้อะรถ
โดดออกก็มีเด้
กันป่าไว้ไว้ไปหายายสอนวะ
ของยายสอนก็ได้เด้แต่ว่าของหนูอยู่ข้างล่างบ่ได้แหม ได้เทียละโต ได้ต้องเอาคักๆไว้เพิ่นน่ะมึงไต่ห้วยมึงดูน่ะ ต้องเอาคักๆ
เข้าก่อนไป พ่อล่ารักไป
ยก ยกมึงดูล่ะ ลงยกแล้วแล้ว อยากเข้ากล้องนี่ อยากเข้ากล้อง
ยกให้มัน
ยกยกยกมันน่ะปลามันลงพุ่นน่ะโอ้ยปลาแม่
แต่ยังว่าเห็นปลาคอโดดไปเจ้าอยู่
เบิ่งได้บ่ได้บ่มานบ่พุ่นน่ะตั้งเต้นออกพุ่นน่ะบู๊
บัวปลาคอแดงบัว
ยวะ บัวบ่บัวบ่
บัวอีกโอ้ยเจ้าจะเป็นนางเนาะ
บัวบ่บานนี้บ่บัวบัดบ่บัวเลยวะ พุ่นน่ะโอ้ยของยายสอนก็ได้คือกันละวะพุ่น สองตัวสามตัว นี่สองตัว
รถแท้
เบิ่งน้ำโลดเอ้ยน้ำแหมน้ำมาน้ำมา ทางพุ่นเขาเจ้าคือบ่ตึกมันตึกบ่ได้บ่เหรอน้ำแห้งพุ่นน่ะบ่อนไปทางพุ่นแหม
เอาวางฝั่งนี้เข้าเข้ากับแห้งอยู่เข้าเนาะ
บ่อนไปทางพุ่นน่ะ เบิ่งจั่งซี้คือจั่งไกลไกลเดะอั่นแต่ว่าบ่ไกลเดะมันตื้นเบิดนี่อยู่นี่ อืม อืมต้องมีตัวช่วย
อย่าลงช้า ลงช้ามันเหินไปแล้วมันลอย วางมันห่างเด้อ ได้ที่แล้วแหละ ได้แล้วเอาวางเลยวางเลย ไปลงอีกหน่อยไหม